ถ้าท่านผู้ชมมีอาการปวดหลังปวดคอพร้อมกับมีอาการร่วมดังต่อไปนี้ครับ เขาเรียกว่า Red Flag sign นะครับแสดงว่ามันต้องมีภาวะโรคอื่นๆที่มีความอันตรายมีความรุนแรงมากซ่อนอยู่ถ้ามีอาการลักษณะแบบนี้ต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อที่จะได้รับการวินิจฉัยและรักษาอย่างทันท่วงทีนะครับอาการต่างๆของ Red Flag sign มีอะไรบ้างตามชมคลิปนี้แล้วครับรายการตอบคำถามสุขภาพ Good Health Good Vibe ไว้ดีสุขภาพดีกับหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์เอียวสินพานิชในช่อง Crystal V เสริมพลังบวกในตัวคุณสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ในช่วง Good Health Good Vibe ไว้ดีสุขภาพดีกับหมอต้องครับวันนี้จะเป็นการตอบคำถามสั้นๆครับอาการปวดคอนะแล้วก็อาการปวดหลังครับ บางทีเนี่ยส่วนใหญ่ต้องเรียกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เอานี้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นก็คือเป็นจากปวดคอและบ่าธรรมดาเป็นจากกล้ามเนื้อธรรมดาแต่ว่าก็จะมีส่วนหนึ่งนะครับที่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีอาการปวดจากโรคที่แบบว่ามีความอันตรายมากนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าในทางการแพทย์เนี่ยเราจะสอนนักศึกษาแพทย์ว่าถ้าเกิดคนไข้มีอาการปวดคอปวดบ่าแล้วก็มีอาการของ Red Flag sign ซ่อนอยู่ไอ้คำว่า Red Flag sign เนี่ยก็คือเป็นอาการเตือนหรืออาการร่วมที่บ่งบอกว่าน่าจะมีความผิดปกติอื่นๆหรือสาเหตุอื่นๆของโรคที่มีความรุนแรงซ่อนอยู่นอกเหนือจากอาการปวดกล้ามเนื้อนะครับโดยเจ้าพวกนี้นะก็จะมีอาการยกตัวอย่างเช่นหนึ่งก็คือมีอาการปวดแบบปวดมากๆปวดแบบอยู่ไม่ได้นะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่ามีอาการปวดกลางคืนก็คืออยู่เฉยๆแล้วปวดนะครับหรือเป็นตอนนอนเนี่ยแล้วปวดถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแสดงว่ามันน่าจะมีสาเหตุอื่นๆที่มันไม่ใช่ระบบกระดูกและกล้ามเนื้ออย่างเดียวแล้วนะครับอาจจะมีโรครุนแรงอื่นๆซ่อนอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่นบางทีคนที่มีประวัติเป็น เป็นมะเร็งนะครับและมีการแพร่กระจายของตัวมะเร็งไปที่กระดูกก็จะมีอาการปวดช่วงกลางคืนก็คืออยู่เฉยๆแล้วก็ปวดหรือบางคนเนี่ยปวดจากระบบประสาทนะครับที่มีความไวมากกว่าปกติก็จะปวดตอนกลางคืนได้นะก็คือหลับหลับอยู่แล้วก็สะดุ้งขึ้นมาปวดเนี้ยก็มีนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับกลุ่มของอาการปวดที่ไม่ตอบสนองกับการรักษาเลยนะครับไม่ว่าจะกินยากินยาแก้ปวดทุกขนาดไปแล้วไม่ไม่หายเลยนะครับไม่ได้ทุเลาเลยอันนี้ก็ ต้องไปพบแพทย์เพื่อที่จะทำการปรับยาหรือหาสาเหตุในการปวดอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเกิดว่าคนไข้มีประวัติ ร่วมอื่นๆเช่นน้ำหนักตัวที่ลดลงนะครับกินอาหารไม่ได้แล้วก็ลดลงแบบเกินสามเกินสามกิโลในหนึ่งเดือนเนี่ยนะครับ แล้วก็กินไม่ได้เลยพวกนี้ก็คือจะเป็นอาการร่วมอันหนึ่งนะครับที่บ่งบอกว่าอาจจะมีโรคอื่นๆที่รุนแรงอยู่นะครับนอกจากนี้แล้วนะครับอาการ แขนขาอ่อนแรงนะครับมีอาการชาหรือไม่รู้สึกนะครับบริเวณส่วนใดส่วนหนึ่งของตัว ของร่างกายร่วมกับอาการปวดคอนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าปวดคอนะครับพร้อมกับยกหัวไหล่ไม่ขึ้นหรือปวดคอพร้อมกับกระดกข้อมือไม่ขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะหรือปวดหลังพร้อมกับยกขาไม่ขึ้นกระดกข้อเท้าไม่ได้นะครับก้าวเท้าลำบากอย่างเงี้ยนะฮะก็คือเป็น Red Flag sign อันหนึ่งก็แสดงว่านอกเหนือจากการปวดแล้วเนี่ยยังมีอาการอ่อนแรงร่วมด้วยนะครับ นอกเหนือจากอ่อนแรงชาบางรายเนี่ยถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับการกลั้นปัสสาวะเช่น ปวดฉี่แต่ฉี่ไม่ออกนะครับหรือท้องผูกมาตลอดเลยนะครับหรือควบคุมการขับถ่ายปัสสาวะไม่ได้อันนี้ก็จะเป็นอาการร่วมอันหนึ่งที่อาจจะแสดงบ่งบอกว่าอาจจะมีการกดทับหรือของตัวไขสันหลังหรือเส้นประสาทใหญ่นะครับแล้วทำให้มีปัญหาพวกอ่อนแรงหรือมีอาการชารวมถึงการกลั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้เนี่ยร่วมด้วยนะครับนอกเหนือจากนี้แล้วนะครับคนไข้ที่มีประวัติมีโรคประจำตัวที่รุนแรงนะครับเช่นมีประวัติเคยเป็นมะเร็งมาก่อนนะครับคนไข้ที่มีประวัติรักษาโดยยากดภูมิคนไข้ที่เป็น เอส แอล อี นะครับคนไข้ที่มีปัญหาทางระบบการอักเสบของข้อพวกกลุ่มพวกรูมาตอยด์นะครับแล้วก็พวกนี้นะครับก็คือหรือว่ามีเพิ่งมีอาการติดเชื้อ ทั่วร่างกายนะครับอันนี้ก็คือเป็นแสดงว่าคนไข้เนี่ย ต้องมีความระมัดระวังมากนะครับในกรณีคนไข้ที่มีอาการปวดนะครับปวดข้อปวดหลังนะแล้วก็ร่วมกับมีอาการร่วมอื่นแบบนี้นะครับถือว่าเป็น Red Flag sign เพราะนั้นในทางทีมแพทย์เนี่ยจะต้องมีความเขาเรียกว่ามีความตระหนักว่าเอ้ยคนไข้อาจจะมันไม่ใช่ปวดกล้ามเนื้อธรรมดาละจะต้องทำการตรวจประเมินแล้วก็มีนอกจากเจาะเลือดเอ็กซเรย์ทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับเพื่อที่จะหาสาเหตุอื่นๆที่นอกเหนือจากทางระบบกระดูกและกล้ามเนื้อนะครับว่ามีการ กดทับเส้นประสาทหรือมีกลุ่มของพวกเนื้องอกหรือว่ามีการติดเชื้ออื่นๆเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะให้การรักษาที่ถูกต้องเหมาะสมต่อไปแล้วก็คนไข้ก็จะฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าปล่อยทิ้งไว้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดมีการกดทับของตัวเส้นประสาทเป็นเวลานานๆเนี่ยแล้วกว่าที่เราจะรู้นะครับกว่าที่ได้รับการรักษาเฉพาะนะครับมันก็อาจจะสายไปแล้วแล้วก็อาจจะทำให้การฟื้นตัวเนี่ยมันฟื้นตัวได้ยากขึ้นถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับก็ส่งให้เพื่อนดูนะครับแล้วก็ subscribe ด้วยครับ ผมนายแพทย์วรวัฒน์ เอียวสินพานิชแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูแพทย์เพื่อคุณภาพชีวิตครับ